การฟื้นฟูแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องแก้ไขกันต่อค่ะ
อืมค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณผู้ชมได้ใช้ EM Ball แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นหลังน้ำท่วมลดลงแล้วในพื้นที่ของตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายทวัฒน์สุทธวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นายนิกรยะ กะจาย นายอำเภอเมืองพะเยา นายสุภชาติ สันกวาน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านต๋อม และกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ใช้ EM Ball แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นหลังน้ำท่วมได้ลดลงแล้ว ในพื้นที่บ้านสันหนองเหนียว และบ้านร่องไผ่ ตำบลบ้านต๋อม เพื่อบรรเทาการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในพื้นที่ค่ะ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณอาคารบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรทำให้เกิดน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคและยุงซึ่งอาจก่อให้เกิดภาวะเจ็บป่วยกับประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงได้ใช้ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาเพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์ปัญหาน้ำเน่าในพื้นที่เบื้องต้นก่อนซึ่งก็ได้เลือกใช้ EM Ball เพื่อไม่ให้น้ำที่ท่วมขังเกิดการเน่าเสียและสามารถลดกลิ่นเหม็นรวมทั้งลดแหล่งการเพาะพันธุ์ของยุงได้ค่ะ
โอ้ประโยชน์ครอบคลุมมากเลยนะคะสำหรับ
อืมค่ะ
EM Ball ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วย